สามสิบรอบก็ตอบสิบรอบ
โอ้ย
ยังอ่ะ
โอ้ย เป็นไรมากไหมดิ
ไงบ้างไหมเนี่ย
เออเป็นไรมากไหมเนี่ย
บอกเฮ้ย
อืม
เห็นแล้วโดนก็อยากแกล้งเราเลย
ฮะ
ว่า
เรื่อยๆ
อืม
รอทีมงาน
ไหนมอบความรักให้ดูหน่อยสิ
ไม่เอา
ช่วยงานไอ้คลิปก่อนไปให้มันเสร็จก่อนไป
เออ
แต่ว่า แค่ไม่ตอนผมมาแต่เช้าแต่มันจากแต่เช้าอ่ะถ้าผมวิ่งดินก่อนอ่ะวันนี้ผมได้ไปสิบเที่ยวแล้วดิ
ก็นั่นแหละ
เออ
นี่ช่วยมันวิ่งดินก่อนเนี่ย
นี่บอกโอ้นี่รถที่แม่มาเลยครับ
เออมันเทตรงนี้เอง
นี่
เนี่ยสี่คันห้าคันพอดีแหละเต็มพอดีอ่ะงานเหมาไปทั่วมึง
ยังอ่ะ
อันนี้ก็กำลังรวมตัวครับ
โอ้ย
มือเดียวก็จริง
เออ
ไปผู้เดียว
รถกี่คันพี่เอา รถกี่คัน รถกี่คัน
เพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นตอนนี้กำลังซีเรียส
กำลังซีเรียส
นี่เขาสิ เดียว แต่แล้วนั่ง
อ๋อขอโทษก็ขอโทษ
หรือหรือไปต้องกัน
คน
จากแล้วได้ยิน
คุณยายอะไรนะ พี่เดี๋ยวผมไม่ดี
โอ้
ตายแล้วเลย
เอาแล้วทำไมมึงไม่อ่านโพสต์อ่ะเขาโพสต์ไปกี่รอบแล้วทำไมมึงไม่รู้จักอ่าน
ก็อ่านเตรียมการบ้านมาอย่างดีแต่พอเอาจริงกับบันทึกเนี่ย
ลืม
มันจะจำได้
มึงนี่อยู่ด้วยกันเลยเนี่ยพวกมึงสามคน โพสต์เป็นสิบโพสต์แล้ว
ยายอะไรนะ
เดี๋ยวทำไม
เออ
เอสโพสล่าสุดทำไมไม่ใส่ชื่อยายเดี๋ยว
โบโบ
อ่านเห็นไหม
ข้ามใส่
ไม่ว่าขี่คาน
ฮัลโหลพี่บ้านห้วยโปอยู่ตรงไหน
พี่ก็บอกว่า
ไม่ใช่ผมรู้อยู่ห้วยโปอ่ะแต่เขาขุดตรงไหน
เออ
เออ
เรียก
ตอนแรกผมผ่านมามันไม่เห็นใครไง
ฝากไม่ได้ท่านเรียก
ใคร
หนูผิดเหรอ
ไอ้โลกโลกเอิญ
นี่ก็บอกว่าที่เราผ่านมาเราเห็นอยู่แยกสี่แยกภาษีไง
เฮ้ย มึงยังมาจอดด้วยพอ
ไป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 
ไม่พอจอ
เฮ้ยวิ่งลัดไหม ไม่ต้องออกสองสี่ไหม
ออกสองตีแล้วมันเคยไปไปพวกมันด้านนะมันเคยติด
บักห้าบักสุแม่
ระยะทางจากนี่ไปกี่โลพี่เดียวประมาณ
เดี๋ยวต้องหาแต่ช่าง
เอาประมาณประมาณเฉยๆไม่ต้อง
มันช่างมันช่างไม่ได้มันต้องมีแต่ช่าง
เออ
ไง
สองโลสามขีดมั้ง
ไอ้วัง
วัง อีเดือนถามหา อีเดือนถามหา
สิบโลได้ไหม
สิบโล
มันผมมันหลายกว่าสิบโลออก
ถึงไหม
ถึงอยู่ สิบโลอ่ะ
ตรงไหนต้นตาล
ต้นตาล เราเลี้ยวเข้าไปข้างในอีกไหม
เดี๋ยวเข้าไปประมาณสองกิโล แต่เราเข้าทางประทัดบุดีกว่าง่าย
อาหารเม็ดอีกแล้ว โอ้มีเป็นตันเลยวะ มีเป็นตันเลยวะ
กินบ้าง
เออยูทูบมึงอ่ะ
เออ
สีแดง
สั่งข้าวหลามแม่สิบปีแล้วไม่ได้กินสักที
มันวัวว่ะ ว่าเออไม่ได้จอดอย่างนี้อย่างนี้เลยดูน้ำมันมีใจก็เลยเหยียบเลย
มาหาใบเนี่ยเสียเงินกัน
เหยียบมากคือต้องลงสองแถวอยู่วะ
เยี่ยมแย่มันละวะตามหาเจ้าอ่ะ
ว้าย
ลากล้อ
มันใส่แขวแล้ว
เอามาใส่
เจ้าจะไปเอาแขวยังใส่มัน เขามาหาเอาหมองเนาะขึ้นเดียวเสียที
ออกมายัง
เขาพนมหลวงไปนั่ง
พระเอกกับนางเอกมาแล้วครับ
จนปวด
อ้าวยางมาแล้ว
ที่รออยู่ตรง ถ้าถึงผาชีปุ๊บเลี้ยวซ้ายเด้อ
วันนี้นั่งน้ำเดิมหรอวะ
พี่ตีมาด้วยนู่น
ผาชีมีเส้นใหญ่
อ่าเดินมาแล้วครับ
อะไรนะ
ข้าวหลามอะไร ลำแก้บน
สามแยกสามแยกนี่เลี้ยวซ้ายไปนะ ขึ้นไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอารถมา
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะเอาไป
เติมน้ำมันให้
ต้องรีบกลับไปสุรินทร์แล้วเหรอ
พอดีกำลังอย่างอย่างแบบ
นี่พิตตี้
อย่างอย่างว่าอย่าง
มีพิตตี้มาด้วย
ว่าจะแวะซื้อข้าวหลามก็ไม่เปิด
ใช่เหรอ ไม่เปิดเหรอ มาแต่เช้าเกิน
เช็ครอยนี้ข้าวหลามเปิดหรือเปล่า เจ้าของนี่เจ้าหลอกเจ้าของธุรกิจข้าวหลามเลยนะ
อีความ เราจะต้องไปรับหรือเปล่าเนี่ย
มันจะว่าข้างขาวอ่ะมันเลยตาโบตี
อุยโยอ่ะคือปกติแรงนะ
ตอนนี้รถก็มา หนึ่งสองสามสี่คันครับ มาสี่คัน
นี่จะเป็นงานแรกมั้งที่ไม่ใส่เสื้อ บริษัทของตัวเอง ใส่เสื้อเสื้อแอดยายแอด ยายแอดอยู่บ้านยัง
บ้าน อะไรตะโกตะพีบ่ ใช่ไหม ตามเสียบอยแล้วเมียเสียบอยแล้วเมียไปไหน
เราต้องใส่แว่นเก็บทรง โอ้แห้งเทลูกพี่
โอ้ยนี่
เบิ่งทรงผมแม่โอ้ยโคตรเท่เลยวะ ไปคิดไหนเนี่ย อ่า
ใส่ดินเสร็จเรียบร้อย พร้อมตอนไหนออกตอนนั้น
ผมพรุ่งนี้
แล้วแต่อารมณ์
เครียดละเครียดละ
นี่ครับเวลาผมแต่
ไม่ไกลหรอ
ชื่อเบียร์มันหนึ่งร้อยจะเศร้าแล้ว
ไม่โลกไกลหรอ
บ้านเกษตร
บอกไปตั้งแต่ตีขา
อ๋อไอหาพรมันไปกลับอ๋อมันไปซื้อเหล้าแล้ววะ โอ้ยสองตัวนี้ขาดเหล้าไม่ได้หรอก ใครวะ ไหนเล็ก รถไฟ รถไฟ ตรงเอ่อ ไปก่อนจะเข้าประโคนชัยประมาณสามโล
กระเทือนจอด
เอองั้นแจ็คแจ็คไปรอไอ้ทางปตท ทางออกไปทางประโคนชัยเด้อ
ที่บอลรถไถมา
ฮะ
สั่งใส่รถครับ
เออมึงเอาสั่งใส่รถบักบอยบักมุกทีใส่มึงไปใส่บักฮาเนี่ย
คนสั่งมา
สร้างขึ้นหน้ารถเลยปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
หัวบ้านมึงหมดอย่างนั้นอ่ะ
เสียซุนมาเรา
ขอเฮ้ย กระเนี้ยปวดตามกินนั่น
เฮ้ยสัมภาษณ์เสียศูนย์เสียศูนย์เอารถละกี่บาท
สามร้อยเขาบอก
ไหน
โอ้ได้ยินเสียงรถแม่
ที่ตักที่ตักดินใส่นะ
มันเอาหกร้อยจังได้นำ
สัมภาษณ์แล้วเอารถละกี่บาททำบุญด้วยกัน
เดี๋ยวไปหาเสียซุนก่อน เสียซุนมาแล้ว
คิดค่าดินรถละกี่บาท
ยางมาแล้ว สวัสดีครับ
ไอ้ยังเอียวไม่มาน้อยถ้าอยากตักอยู่นี่
ฮัลโหลมุก
ครับดีครับ
อยู่ห้วยโป่งอยู่ไหน
เอามารอแล้ว เสียซุนหัวเราะให้ดูหน่อย หัวเราะให้ดูหน่อย
รถรถตกคลอง
ผมได้ช็อตเด็ด
รถตกคลอง
อะไรช่องผมมัน
มานี่
สร้าง
แล้วพยายามเรียนเรียก
เออเรียกเรตติ้งเนี่ยได้ผลดีโดนคนดูสามพันสี่พันเลยเอาสามหมื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเลย เอาอีกไหม
อืม
มามามาเดี๋ยวจะรออยู่นี่
บอยบอยแสดงบ้าง
ลูกน้องบอกเด็กไม่อยู่ไม่อยู่ลูกพี่ไม่เชื่อ
นี่รอยแคทไปตักดินอีก
จะไปเชื่อไงไม่ได้ทำสักทีหรอก
ลูกน้องกับเด็กไม่อยู่เย้
คือกันเหรอไม่คือกันเลยว่ะเจ้า
มา
ห้ามด้วย
ซื้อมาพันล้านกว่าเองไม่อยู่ได้ไง
เออ
ลองเลย
ลองดูเลยนะยกล้อเลย
ไม่รู้
โอ้หัวไม้ อ่าเสียโจได้หัวไม้แล้ว
โอ้เสียศูนย์คุณเยอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่เท่าไหร่ครับท่าน
ปกติตักแปดสิบ
ปกติตักแปดสิบอันนี้ไม่ปกติ
อันนี้คิดร้อยยี่ไป พันละร้อยยี่ไล่มาเลยกี่พัน
พิเศษใช่ไหมเนี่ย
อืม
โหล
คนกันเองอ่ะ
โหล
ช่วยงานบุญได้
นั่นแหละที่ผมช่วยนะนี่ถ้าผมไม่ช่วยร้อยห้าสิบ
เนอะ อืม
ช่วยแล้วใช่ไหมพี่
อ่า
นี่ราคากันเอง
เดี๋ยวคันเองถ้าคนอื่นนี่แปดสิบบาท
เออถ้าไม่เอาก็ไปเทคืนได้นะ
ตายเลย โอ้ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว นี่ครับก็ รอกันก่อน
คิดเท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่ะ คิดเท่าไหร่
กันเอง
สวัสดีครับ
ถ้าไม่กันเองร้อยห้า
อันนี้ไปก่อนยี่สิบบาท
เออ
เอาก็ร้อยยี่ไงก็ติดอีกร้อยหนึ่งไง ก็ทั้งหมดร้อยยี่ก็เมื่อกี้พูดร้อยยี่ไง
สั่งให้ไปเทคืนเลยไม่ได้ไม่ได้
ไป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 ไหนที่เทอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ไปซอยนี้เลยใช่ไหมงั้นเราไปวิ่งก่อน
วิ่งเอาเงินไปทำบุญ
เอองั้นเอาเทเที่ยวแล้วเท่าไหร่เอาพวกผมไปวิ่งเอา
เอาดินไปเทกันไป
ใช่ เดี๋ยวจะเอาดินไปเทก่อน
ถ้าเอาไปเทก็คิดให้รถน้ำไปเที่ยวละห้าสิบบาท
พี่เอ๋วเดี๋ยว
เออ
ถ้าเอาไปโดนค่าตักเรานี่เอาไปเทนี่คิดให้ห้าสิบบาท
โอ้ได้ห้าสิบบาท
เออนี่ว่าจอดรอกันนี่
เออเนาะ
เออมากี่คันนี่ยังเหลืออีก
เรือคันใหญ่
ไม่ภาษางานอะไรได้มาน้อยแท้
ผมไม่ใช่คนกว้างขวาง
ผมอยากตักให้ฟรีเนี่ยผมตักให้ฟรีอะแต่ว่าแหมรถมาน้อยนี่ผมไม่พอใจอ่ะ
น้อยใจรถมาน้อย
เออเออตอนเย็นมามาขู่เราไงคิดตักเท่าไหร่
คิดตักเท่าไหร่ครับถ้ามาสักร้อยคันนี่พอดีเลยเต็มวันพอดีเลย
คิดว่าน่าจะร้อยห้าสิบมันจะพอดีสวยอ่ะ น่าจะโทรมาเออเจ็ดศูนย์ผมจะไปทำบุญ ผมขอดินช่วยกันหน่อยได้ไหม
อืม
ขอโทษผมพูดผิดผมพูดก็พูดผิดเฉยๆ
ชอบเสียงหัวเราะมากเลย
ผมจะให้จอดจากนี่ไปถึงนู่นแหละหน้าปากทางทางเข้าบ้าน
ไม่รู้ว่าคุณมากี่คันผมตักให้ได้หมดอ่ะ
ใช่ไหม
อ่า
ตักได้หมดเลยใช่ไหม
อ่า
แต่นี่เอาดินไปลงก่อนได้ไหมพาผมไปที่นู่นก่อนเอาไปเอาช็อตเด็ดก่อนดีกว่าไหม
ไปแล้วหน่อยเนี่ยเขาใส่
ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้นี่บานตะปีกนี่
ดิน ทีมงานนี้เขาใส่ดินนี่
ใช่ไหม
อืม
งั้นเราเอาไปเทก่อนนะไอ้บอยไอ้บอยไปเอาไปเทก่อนนะไอ้บอย
มาแต่เช้าเลยบอยบอยมาก่อนเขาเลย
ไปนู่นมั้งนู่นไปนู่นเนี่ย
นี่ไม่ได้สองสามสี่
ไอ้ลูกพ่วงมาไหม
มามา
ที่ที่พี่หญิงขับนะ
มา
เออ
ดินฟรีขอเบอร์โทรแล้วกันเจ้าเจ้ากันไป
เนี่ย
โอ้คิดเออคิดโทรบอกแม่ด้วยเด้อเห็นไอ้พ่อแกจะเอาไอ้เบอร์โทรผู้สาว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
ใจเดี๋ยว